สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของบุคคลในประวัติศาสตร์ล้านช้างกันนะคะ อาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อกันเท่าไหร่ แต่เรื่องราวเข้มข้นมากค่ะ คือเจ้าหญิงแก้วพิมพา เรามีข้อมูลมาจากหลายแหล่งนะคะ โดยเฉพาะคลิปวิดีโอที่ชื่อ เจ้าหญิงลาวสุดโหด พระนางแก้วพิมพา โอ้โห ชีวิตนี่เต็มไปด้วยการแย่งชิงอำนาจ เลือดนองแผ่นดินเลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นเรื่องเก่าแก่มากนะครับ แล้วก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า บันทึกต่างๆเนี่ยอาจจะมีความคลาดเคลื่อนอยู่บ้าง ไม่ว่าจะเรื่องชื่อ ปี หรือความสัมพันธ์ต่างๆนะครับ แต่ภาพรวมๆเนี่ยมันสะท้อนความปั่นป่วนวุ่นวายในราชสำนักล้านช้างยุคนั้นได้ชัดเจนมากครับ
ค่ะ งั้นวันนี้เรามาลองทำความเข้าใจเส้นทางอำนาจของพระนางกันดีกว่านะคะ ว่าทำไมถึงได้กลายเป็นแบบนั้น แล้วการกระทำต่างๆที่น่าสะพรึงกลัวเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง เริ่มจากปูมหลังก่อนเลยไหมคะ บิดาของพระนางก็คือพระเจ้าฟางงุ่ง ผู้ก่อตั้งอาณาจักรล้านช้างเลยนะคะ ท่านเก่งเรื่องรบมาก รวบรวมบ้านเมืองได้
ครับผม แต่ก็มีอีกด้านหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ค่ะ มีด้านมืดเรื่องความรุนแรงแล้วก็เรื่องสตรี จนสุดท้ายท่านก็ถูกขับออกจากบัลลังก์ไป สิ้นพระชนม์ที่เมืองน่าน
อืปูมหลังแบบนี้ก็น่าสนใจนะครับ คือมันอาจจะส่งผลต่อบุคลิกหรือความทะเยอทะยานของเจ้าหญิงแก้วพิมพาเองหรือเปล่า หรืออย่างน้อยที่สุดมันก็สะท้อนว่าการเมืองตอนนั้นมันไม่นิ่งเลยนะครับ มันมีความไร้เสถียรภาพสูงมาก
น่าคิดนะคะ แล้วพอมาถึงช่วงเปลี่ยนผ่านสำคัญ หลังสิ้นพระเจ้าสามเสนไทย ท่านนี้อาจจะเป็นพี่ชายหรือบางทีก็ว่าเป็นพระบิดาบุญธรรมนะคะ แล้วก็ยังมีพญาล้านพำแดงอีก ซึ่งเป็นโอรสของพระเจ้าสามเสนไทย สองพระองค์นี้สิ้นพระชนม์แบบมีปริศนานิดหน่อย
ครับ ตรงนี้แหละครับที่มันเกิดว่างอำนาจขึ้นเป็นสุญญากาศเลย เจ้าหญิงแก้วพิมพาซึ่งตอนนั้นท่านอาวุโสสุดแล้ว ก็เลยก้าวเข้ามามีบทบาทสำคัญ
อ๋อค่ะ ทั้งที่ตามกฎมนเทียนบานจริง ๆ แล้ว ผู้หญิงครองราชย์ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับกฎระเบียบตอนนั้นไม่ให้สตรีครองราชย์
พระนางก็เลยเข้ามาในฐานะผู้สำเร็จราชการแทนก่อน โดยอ้างว่ารอให้กษัตริย์องค์น้อย คือเจ้าพรหมทัตโตก่อน แต่ดูเหมือนว่าอำนาจเบื้องหลังนี้มันหอมหวานนะคะ พระนางไม่ได้หยุดแค่นั้นใช่ไหมคะ เกิดอะไรขึ้นต่อคะ
ใช่เลยครับ พอเริ่มได้อำนาจก็เริ่มเห็นการเก็บคนที่มีสิทธิ์ในบัลลังก์คือเชื้อพระวงศ์ชายนี่แหละครับกำจัดไปทีละคนทีละคนเลย
โห กำจัดแบบเป็นระบบเลยเหรอคะ
ครับผม เริ่มจากยุวกษัตริย์เจ้าพรหมทัตครองราชย์ได้แค่ 10 เดือนเองครับ ก็ถูกนำไปสำเร็จโทษถ่วงน้ำที่แม่น้ำขาน
10 เดือนเองเหรอคะ
ครับ แล้วก็มีต่อมาอีกเรื่อย ๆ เลยครับ เจ้าคำเต็ม ครองราชย์5 เดือน ก็ถูกปลด พยายามหนีแต่ก็ไม่รอด ถูกตามสังหารในปีต่อมา เจ้าลือชัยเนี่ย6 เดือนทราบข่าวว่าจะโดน ก็เลยชิงปลงพระชนตัวเองก่อน ผูกคอในสวนหลวงไปเลย
น่ากลัวมากค่ะ แล้วมีอย่างอีกไหมคะ
ยังมีอีกครับ เจ้าขอนคำนี่นานหน่อยเกือบ 3 ปี แต่สุดท้ายก็ถูกสังหารอยู่ดีพญาเชียงสาหรือเจ้ายุคคนก็ 8 เดือนหนีเหมือนกัน แต่ก็ถูกจับได้แล้วก็สังหารไป แม้กระทั่งอนุชาของเจ้าพรหมทัตเอง ไม่ระบุชื่อนะครับ ครองราชย์8 เดือน หนีทางเรือ สุดท้ายก็ถูกตามทันสังหารบนเรือเลยครับ
ฟังดูเหมือนการกำจัดเสี้ยนหนามอย่างเลือดเย็นมากๆเลยนะคะ เพื่อเปิดทางให้ตัวเองหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ น่าจะเป็นการปูทางให้ตัวเองครองราชย์ได้อย่างถูกต้องตามธรรมเนียมในที่สุด คือกำจัดผู้ชายให้หมดไปเลย
มีเรื่องเล่าอื่นอีกไหมคะ ในช่วงนี้นอกเหนือจากเรื่องการแย่งชิงอำนาจ
ก็มีนะครับ มีเรื่องซุบซิบกัน ว่ากันว่าพระนางอาจจะมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับกษัตริย์หุ่นเชิดเหล่านี้ด้วย ทั้งที่ตอนนั้นพระนางอายุเยอะมากแล้วนะฮะ น่าจะ 80-90 ปีแล้ว
โหจริงเหรอคะ
ครับ แต่ก็เป็นแค่เรื่องเล่านะครับ อาจจะสะท้อนเรื่องการแต่งงานในหมู่เครือญาติของชนชั้นสูงสมัยนั้นก็ได้ แต่ไม่มีหลักฐานชัดเจน จนมาถึงองค์สุดท้ายก่อนที่พระนางจะขึ้นเอง คือเข้าคำเกิด ว่ากันว่าองค์นี้พระนางพอใจมาก บางตำนานบอกว่าเป็นพระเจ้าสามเสนไทย กลับชาติมาเกิดเลยนะ
อ้าว แล้วองค์นี้รอดไหมคะ
ก็ครองราชย์ได้เกือบ3 ปีครับ แล้วก็สิ้นพระชนโชด้วยโรคประหลาด ซึ่งก็น่าสงสัยอีกว่าอาจจะถูกวางยาพิษ
สรุปคือไม่มีใครเหลือแล้ว
ครับผม พอไม่มีใครที่ถูกใจหรือกำจัดไปหมดแล้ว ในที่สุดพระนางแก้วพิมพา ตอนนั้นอายุราวๆ 95 พรรษาแล้วนะครับ ก็สถาปนาตัวเองขึ้นเป็นกษัตริย์หญิงเลย
เป็นกษัตริย์หญิงองค์แรกและองค์เดียวของล้านช้างเลยใช่ไหมคะ แล้วเป็นยังไงต่อคะ บ้านเมืองสงบสุขไหม
ก็ไม่เชิงครับ เพราะบ้านเมืองมันบอบช้ำมานานมากแล้วจากยุคเข็นก่อนหน้านั้น มันปั่นป่วนไปหมด สุดท้ายเหล่าขุนนางที่ไม่พอใจก็เลยรวมตัวกันก่อการยึดอำนาจ จับพระนางสำเร็จโทษไป
แล้วจุดจบของพระนางก็
ครับ ด้วยความแค้นเคืองของขุนนางร่างของพระนางก็เลยถูกทิ้งไว้กลางแจ้ง ให้แร้งกาจิกกิน ไม่ได้ทำพิธีศพตามประเพณีเลยครับ ถือเป็นจุดจบที่น่าเศร้ามาก
โห ฟังแล้วก็เป็นยุคสมัยที่วุ่นวายจริง ๆ นะคะ ถูกครอบงำด้วยการกระทำของคนคนเดียวจนถูกบันทึกว่าเป็นราชินีที่เหี้ยมโหดมาก เทียบได้กับพระนางสุพยาลัตของพม่าเลย
ใช่ครับ เรื่องนี้มันสะท้อนหลายอย่างเลยนะครับ ทั้งธรรมชาติของอำนาจ ความทะเยอทะยานที่มันไม่มีขีดจำกัด แล้วก็ผลลัพธ์ที่มันเลวร้ายมากๆ เมื่อกฎเกณฑ์หรือจารีตต่างๆ มันถูกท้าทาย ถูกบิดเบือนไปเพื่อตัวเอง ถึงแม้จะผ่านยุคของพระนางไปแล้ว แต่อาณาจักรลานช้างเองก็ยังผันผวนนะครับ มีทั้งรุ่งเรืองสลับกับเสื่อมโทรมต่อไปอีกนานเลยครับ
ค่ะ ก็น่าสนใจนะคะ ก่อนจะจากกันวันนี้มีประเด็นสุดท้ายให้ลองคิดตามกันดูค่ะ พอเรามองย้อนไปเนี่ย ทั้งความโหดเหี้ยมที่ถูกพูดถึงในตัวพระเจ้าฟ้างุ่มที่เป็นพ่อ แล้วก็มาถึงเจ้าหญิงแก้วพิมพาที่เป็นลูกสาว เรื่องนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับวงจรของอำนาจ ความรุนแรงในราชวงศ์บ้างไหมคะ หรือว่าปัจจัยไหนมันมีอิทธิพลมากกว่ากัน ระหว่างบุคลิกนิสัยส่วนตัวของคนคนนั้น กับสภาวะแวดล้อมทางการเมืองที่มันกดดันบีบคั้นในยุคนั้น น่าคิดนะคะ